สวัสดีค่ะสาวๆค่ะ อี พี นี้นะคะ แน่นอนเราจะมาเปิดต้อนรับ Summer ของเรานั่นเองนะคะ จริงๆเป็น season ที่สาวๆ หลายๆ คนอาจจะรอคอยนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละคอลเลกชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้างานสกินแคร์งานไอเทมต่างๆนะคะ ก็เริ่มเปิดตัวคอลเลกชัน Summer ออกมาแล้ว แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อี พี นี้น้องฟองจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่สำคัญที่สุดของ Summer นะคะ นั่นก็คืองานกันแดด sunscreen หรือว่าพวกสกินแคร์ที่เหมาะกับการใช้ในช่วง Summer นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าน้องฟองมีตัวไหนมาฝากสาวๆกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกันแดดทาตัวนั่นเองทุกคน เพราะว่าแดดประเทศไทยแน่นอนไม่ว่าเราจะไปทะเลหรือว่าแค่เราอยู่สระว่ายน้ำที่บ้านนะคะ เราจะต้องพบเจอกับแดดที่แสง ยู วี แรงมากๆเลยนะคะ สาม ตัวที่น้องฟองอยากแนะนำก็คือจะเป็น สาม ตัวนี้เลยทุกคน อันนี้คือ feel แบบถ้าเกิดว่าเราไปทะเลหรือว่าไปที่ที่จะต้องเจอแดดแรงๆนะคะ ตัวนี้จะแนะนำเลย เพราะว่าเขามีความแบบกันแดดได้ดีมากๆเลยอ่ะ ยิ่งเวลาเราโดนแค่ลมทะเลอ่ะนึกออกไหมบางคนก็อาจจะแบบผิวไวต่อแดดนะคะ ก็จะอาจจะเกิดการผิวหมองคล้ำผิว burn แดดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลย อันนี้จะเป็นของ Banana Boat นะคะอันนี้ เนื้อครีมเขาค่อนข้างที่จะดีนะทุกคน แต่ว่าจะแอบแบบมีความเหนอะๆนิดนึงอะถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรเหนอะๆนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจแต่ว่าเขากันแดดได้ดีแบบดีมากจริงๆ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวไปแบบนี้เลยทุกคน ตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวที่อยากป้ายยานะคะเผื่อสาวๆคนไหนมี plan ที่จะไปทะเลหรือว่าไปเที่ยวในที่ที่แดดแรงๆนะคะ ช่วง Summer นี้ตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ แน่นอนเป็น Eucerin ตัวนี้เลยทุกคนค่ะทุกทุกวันนะคะ จะต้องใช้ตัวนี้ก่อนออกจากบ้าน เพราะว่านอกจากสกินแคร์หน้าของเราที่สำคัญแล้วนะคะ เราจะต้องทากันแดดอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเราจะต้องใช้ทาผิวตัวด้วย เพราะว่าไม่งั้นหน้าเราจะลอยเด่นไปแต่ไกลนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากมาแนะนำป้ายยาทุกคนนะคะ ทาได้แบบ everyday look ในทุกๆวันได้เลย ทาตัวก็ได้หรือว่าใครที่แบบอุ๊ยทาแบบช่วงโค้งช่วงคออะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบเราแนะนำอีกหนึ่งตัวเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวนี้เลย อันนี้คือเพื่อนแนะนำมานะทุกคนเราก็เอามาลองใช้จริงๆก็เป็นอีกตัวที่ดีนะฟองสามารถใช้สลับกับตัว Eucerin ตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความเป็นแบบเนื้อไม่เหมือนกันนะทุกคน ตัวนี้เวลาทาเขาจะมีความแบบนี่สี เห็นไหมความสีความแบบ texture เขาว่าแต่ว่าก็จริงๆก็ถือว่าเป็นแบบ signature ของเขาเหมือนกันนะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนี่ทาไปปุ๊บสีผิวเราจะแบบมีความปรับระดับขึ้นมานิดนึงเท่านั้นนี่แบบนี้เลย แต่ฟองก็ชอบอะเป็นคนที่ชอบทากันแดดมากเลย เพราะว่าปกติด้วยความที่เราเป็นสาวผิวแทนอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราไปโดนแดดไปโดนแบบแค่ลมทะเลอย่างเงี้ยถึงจะไม่ได้ออกแดดแต่ว่าแค่โดนลมทะเลผิวเราก็ค่อนข้างที่จะไวต่อแดดก็จะไปเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฟองจะให้ความสำคัญกับเรื่อง sunscreen มากๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นหรือว่าผิวหน้าเนาะเมื่อสักครู่ สาม ตัวนั้นก็จะเป็นคอลเลกชันของ body นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ผิวหน้ากันบ้าง เพราะว่าจริงๆ ผิวหน้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันไม่แพ้กันเลยทุกคน ก่อนอื่นเลยที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นคอลเลกชันของพี่อู น <laughs> เป็นคอลเลกชันที่แบบฉันอ่านชื่อเขาไม่เคยถูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว จะบอกว่าแบบใช้ดีมากๆของพี่อูนทุกตัว เพราะว่าถ้าสังเกตนะคะในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาที่น้องฟองมารีวิว ไม่ว่าจะเป็นลิปมาร์กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือของพี่อูนน้องฟองมีเยอะมาก เพราะว่าเราอะเชื่อว่าแบบเขาจะต้องทำสิ่งดีๆ ออกมาให้เราใช้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแต่ละตัวก็กดยากมากๆ เช่นกันนะคะ เป็นอีกคอลเลกชันที่น้องฟองมีแล้วก็สะสมอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นของผิวหน้านะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ Chanel ตัวนี้ทุกคน อันนี้จริงๆใช้แบบ everyday look ได้เลยนะ ถ้าแบบตื่นเช้ามานะคะ มีความเป็นสีแบบ เบจๆนิดนึงเดี๋ยวทาให้ดู เห็นไหมมีความแบบเป็นสีสีนิดนึง แต่ว่าทาไปไม่ได้วอกนะ ไม่ต้องตกใจ เวลาเราทาไปนะคะ เขาจะแบบกลืนกับผิวเราไปเลยคือใช้ดีอ่ะ ใช้ดีมาก คือเขาจะขาวแบบนี้เลย แล้วตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบ นะคะ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นคอลเลกชันที่สาวๆ สามารถพกติดกระเป๋าก็ได้ เพราะว่าด้วยแพ็กเกจเขาแหละ แพ็กเกจเขาจะมาแบบเป็นกล่องเล็กๆ แบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพกไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะพกพาสะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปที่เราอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ อันนี้ก็จริงๆเป็นอีกตัวที่เราพกพาเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะเคยเห็น influ หลายๆท่านรีวิวนะคะ ตัวนี้จะเป็น บี ดับเบิลยู บี นะคะนี่เขาจะมีความเป็นแบบ blush stick แล้วความสีเขาอะไรหลายๆคนตกใจอาจจะแบบอุ๊ย feel คล้ายๆรองพื้น stick เหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาทาจริงนี่น้องโฟนจะทาให้ดู เวลาทาจริงสีเขาจะออกมาประมาณนี้ทุกคนค่ะนี่แล้วหลังจากนั้นนะ พอเราเกลี่ยไปนะคะ สีเขาก็จะกลืนกับผิวของเราไปเหมือนกัน จะคล้ายๆกับตัวพี่ชาแนลคนเมื่อกี้เลย เนี่ย เห็นไหมเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ สีของเขาอะหลายๆคนอาจจะแบบกังวล แล้วก็ฟองอะชอบตรงที่เขาแอบมีความ matte เพราะฉะนั้นในวันที่แบบเราไม่ต้องการผิวฉ่ำ glow หรือว่าผิวหน้าแบบเงาๆเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบตอบโจทย์เหมาะมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ sunscreen care ผิวหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวต่อไป อยากแนะนำ oil สามตัวนี้มากๆทุกคนค่ะ จริงๆอะถ้าเป็น สอง ตัวเนี้ยทุกคนจะเคยเห็นน้องฟองรีวิวในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเขาเป็น oil ที่แบบมีความเป็นกลิ่นที่แตกต่างกัน เป็น oil ที่มีกลิ่นหอมนั่นเอง อีกตัวหนึ่งเขาจะเป็น oil ที่แบบมีความแบบไม่มีกลิ่นอะแต่ทาไปแล้วแบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้ใครที่แบบไม่ชอบกลิ่นหอมหรือว่าแพ้น้ำหอมนะคะน้องฟองจะแนะนำเลยเพราะว่าเวลาทาตัวแล้วคือผิวค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ตัวนี้จะเป็น Bio Oil นะคะนี่ใช้ดีอ่ะใช้ดีมากอยากให้ทุกคนได้ใช้จริงๆสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแบบ sensitive หรือว่าเป็นผิวปกติแบบน้องฟองนี้ก็สามารถใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะสองตัวต่อมานะคะ oil สองตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกนี่น้องโรสกลิ่นกุหลาบของเรานะคะ ที่น้องฟองบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เวลาเราทาก่อนนอนแล้วคือแบบเขาให้ความอโรมาแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคนแล้วสีของเขาก็คือแบบน่ารักน่าใช้อะทำแพ็กเกจมาจริงๆตัวนี้จะเป็นพลาสติก นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะแบบ ถูกใจสาวๆหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็ใครที่สนใจหรือว่าชอบ oil ที่มีกลิ่นหอมๆนะคะ น้องฟองก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Olive Oil นะคะ เป็น Grape Seed Oil ด้วย เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบเราก็ชอบเหมือนกันนะเขาให้ความแบบผ่อนคลายสบายมากๆ เวลาอาบน้ำใหม่ๆอะทุกคนเวลาทากลิ่นนี้นะ คือแบบที่สุดคือ the best แล้วอยากนอนแบบดมตัวเองนานๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยคือถ้าใครที่ชอบ oil ที่มีกลิ่นนะคะสองตัวนี้น้องฟองแนะนำเลยไปช็อปตามกันได้ คือต้องมีต้องพกต้องสต็อกกันไว้เลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะอ๋อแล้วก็จะมีอันนี้ที่อยากแนะนำทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ ampoule pad ตัวนี้นี่เขาจะเป็นโทนเนอร์แบบแผ่นทุกคนค่ะ อันนี้นะเวลาที่แบบเราไปโดนแดดแรงๆนะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะแต่งหน้าไม่ว่าจะแต่งหน้าออกงานหรือว่าแต่งหน้าไปไหนนะ เราใช้ตัวเนี้ยโปะหน้าคือแบบดีมาก แล้วความชุ่มชื้นเขาคือแบบที่สุดทุกคน นี่เปิดออกมามีอันนี้มาให้ เขาจะมีแบบที่หนีบอันนี้ แล้วก็เอาไว้คีบน้องขึ้นมาน้องจะเป็นแบบ feel แผ่นๆนิดนึงเดี๋ยวเราลองคีบให้ทุกคนดูเลยคือเขาจะเป็นแบบนี้เลยแล้วความชุ่มชื้นของเขาชุ่มชื้นมากไม่ว่าเราจะแบบแปะตามแก้มตามหน้าหรือว่าตามแบบหัวไหล่เวลาที่เราใส่บิกินี่อาบแดดนะทุกคนกลัวผิว burn อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใช้แปะไปได้เลยเขาจะมีความแบบความเย็นความสบายคือแบบดีแบบดีมากพอสอนนี้ทุกคนจะต้องมีนะตัวนี้คือแนะนำจริงๆนะคะแปะตามผิวตามช่วงหัวไหล่นะคะเวลาที่แบบเราอาบแดดหรือว่าโดนแดดเยอะๆในจุดที่แบบบางทีอาจจะแสบหน้าอะไรเงี้ยแปะตามแก้มอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นอีกไอเทมหนึ่งที่สาวๆพอสอนนี้จะต้องมีนะและสุดท้ายนะคะแน่นอนหลังจากที่เราไปเที่ยว summer กลับมาทุกคนเราก็ต้องกลับมาฟื้นฟูผิวของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็นครีมที่อยากแนะนำทุกคนนะคะตัวนี้จะเป็น CeraVe Moisturizing Cream นะคะคือเปิดออกมาเขาจะเป็นครีมแบบนี้เลยมีความแบบเข้มข้นแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาฉันจะไปทะเลหรือว่าฉันจะไปเที่ยวที่ไหนฉันก็ไม่ต้องคอยกังวลแล้วนะคะใช้เวลาแบบฟื้นฟูเร็วมากส่วนสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้จริงๆไม่เกี่ยวกับสกินแคร์หรอกแต่ว่าอยากเอามาแนะนำให้ทุกคนนะคะเพราะว่าเส้นผมของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็น oil ที่แบบเป็น oil ใส่ผมทุกคนค่ะก็คือสระผมแล้วก็ลูบ oil ตัวนี้ก็คือแบบดีมากหอมมากผมชุ่มชื้นมากฟื้นฟูทั้งผมฟื้นฟูทั้งผิวนะคะเพราะฉะนั้น summer นี้นะคะทุกคนไม่ต้องกังวลอะไรเลยอ๋อทุกคนลืมป้ายยาอีกสิ่งที่สำคัญมากๆในการพกพาเวลาไปเที่ยวนะคะก็คือกระเป๋าซองกันน้ำนั่นเอง อันนี้คือแบบดีมากนะคะนี่ไว้ใส่แบบพวกสกินคง skincare สาวๆแล้วคือขนาดกำลังดีพกพาได้มีความเป็นแบบ fashion item เพราะฉะนั้นฉันสามารถถือน้องหิ้วแบบนี้ได้เลยอันนี้คือแบบน่ารักมากนะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบไปซื้อใช้ตามกันนะแล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญนี่ถุงผ้าแน่นอนความรักโลกของเรานะคะนี่เวลาเขากางออกมาเขาจะเป็นแบบนี้คือจริงๆเขาจะเป็นใบเล็กๆใช่ไหม แต่ว่าแต่ว่าเขามีสิ่งมหัศจรรย์อยู่นั่นเองค่ะทุกคนกางออกมาเราคือแบบใบใหญ่มาก ฉันสามารถแบกทุกอย่างที่ฉันรีวิวมาเมื่อสักครู่ใส่ในถุงใบนี้ แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้ แล้วก็โทนสีที่เราซื้อมาคือเป็นโทนสีที่เราชอบมาก แล้วเนื้อผ้าเขาแบบ เออมันแบบ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขามีซิปให้ด้วยนะ เผื่อเราใส่ของเข้าไปแล้วเราก็สามารถรูดซิปได้ อันนี้คือไปพกพาดีมาก เพราะว่าช่วงนี้เนาะไม่ว่าเราจะไปแบบช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่ไหนๆนะคะ เขาก็จะไม่ได้ให้เป็นถุงพลาสติกมาแล้ว หรือว่าถ้าบางทีแบบเราซื้อเยอะๆเราก็ต้องขอเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็รักโลกอนุรักษ์ธรรมชาติของเรา เราก็ต้องพกถุงผ้าแบบนี้นะคะ พกพาสะดวกพกพาง่าย แล้วก็สามารถหิ้วเป็นแฟชั่นไอเทมเก๋ๆแบบนี้ได้เลยทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะก็เลยเป็นอีกตัวที่น้องฟองอยากป้ายยาให้กับสาวๆทุกคนนั่นเองและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้ก็คือแบบแอลกอฮอล์หลายๆคนอาจจะแบบตกใจนี่อะไรเป็นตุ่มๆเอาไว้แบบนวดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นสำลีแอลกอฮอล์นะคะ จะเอาไว้เช็ดเครื่องประดับ เพราะว่าบางทีเราไปเที่ยวเนาะเราก็ใส่ต่างหงต่างหูสร้อยเสยอะไรอย่างงี้ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ช่วยเช็ดได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเอาไว้เช็ดหูทุกคน เป็นผู้หญิงก็ต้องหูสะอาดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่น้องฟองพกติดกระเป๋าไว้เลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นช่วง Summer จริงๆ ตัวนี้น่าจะพกอยู่ตลอดเลยนะคะ สาวๆก็สามารถไปช็อปไปหาซื้อตามกันได้นะ พกติดแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้เราขอลากันไปด้วย สาม สิ่งนี้ของเราแล้วกันนะคะ สาวๆคนไหนที่มี plan ที่จะไปเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะดูแลผิวดูแลหน้าหรือว่าดูแลผมนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Summer นี้ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เรายังคงอยู่กับ Summer นะคะ สาวๆก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าน้องฟองจะเอาความสวยแบบไหนมาฝากสาวๆกัน อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ